สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง Saiyfon Thongpaserd คือเก่าเนาะอ่า อันนี้ก็คือเฮาต่อคลิปเก่าเนาะทุกคน <coughs> ต่อคลิปที่สองเฮามาอ่าหา น้องอะไรอ่ะ
ป๊อปปี้
ป๊อปปี้หรือบ๊อบบี้เดี๋ยวนี้
บ๊อบบ๊อบผู้นั้นสบายดี
สบายดีทุกคน
ทีมงานบ้านนาเด้อ
เอ อ <coughs> เนาะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหนังทางในก่อนทุกคน
นาก็คือเป็นช่องหลักเนาะมื้อนี้อั่นจะพาทุกคนมารู้จักกับสาวๆและก็อันเป็นน้องเป็นน้องอันฮักเนาะทุกคนก็คือ อันเพิ่นเคยออกช่องทีมงานบ้านนาแล้ว ถ้าไผเบิ่งช่องนี้ก็น่าจะรู้จักเนาะแต่ว่าสามปีที่แล้ว อืมมื้อนี้ก็ได้มาเจอกัน
ครับ
ได้พากันมากินข้าวนั่นก็คือน้องป๊อปปี้นั่นเองนะทุกคน
สบายดี
ครับ หลังจากที่ไปเจอน้องอยู่โรงเรียน
อืม
แม่น
เนาะ
แม่น
เป็นโอกาสอ้ายมาหาน้องแม่นสิบ่กินข้าวนำจักคำซั้นบ่พู้นเดะครับพี่น้องครับ
แม่น วันนี้เราก็
เอ้าเวลามันจั่นจ้อม่อก็ช่างมันเถาะซั้นดอก เอ้า สละเวลาให้น้องด้วยความคิดฮอดคิดถึงเนาะ กว่าสิได้มาเจอมาพ้อกันนะครับ เอ้า มื้อนี้ก็ดีใจลินดา ดีใจอีกครั้งหนึ่ง
แม่นดีใจอีหลีเนาะที่ว่าได้มาเห็นน้องมื้อนี้แล้วก็ได้พาน้องมากินข้าวเนาะมื้อนี้หันมากินข้าวอยู่ไสนี่
อยู่ฮ้านแคมนา
อยู่ร้านแคมนาบ้านโพนหมีวะ
เกมงาน
โคนหมี
ครับ
เมือง
โอ้ฮานี่บรรยากาศดีเนาะ
โพนหมีแข
เมืองเวียงจันทน์
แขวงเวียงจันทน์
คือเวียงจันทน์
แขวงเวียงจันทน์
เนาะทุกคนนี่
ต้องบอกให้ทราบกันว่า นครหลวงเวียงจันทน์กับแขวงเวียงจันทน์นี่ต่างกันเดะ บ่แม่นหม้องเดียวกัน
แม่น
นี่ผมก็ฮวก็รู้เดะ
ห่าง
อืม
บ่าวเอกก็
ห่างจัก
แมน
ฮวก็รู้
กิโลนี่
จะบ่
รู้บ่
ประมาณหกสิบหลักว่า
หกสิบมื้อใด GPS ปักมาแปดสิบเอ็ดพู้นล่ะครับ
ประมาณหกสิบ แม่นเราอ้อมเดะเราอ้อม อยากให้เอเห็นวิวก็เลยอ้อม
อ๋อ ครับ
แต่ตอนเมือนี่ก็คือสิพาเมือ
ครับ
อั่นมีทางด่วนเนาะ อั่น
ครับ
พาเมือทางด่วนก็คือสิไว ไวกว่านี้ประมาณชั่วโมงเดียวฮอดเรือนเลย
ครับ
อั่นและนั่นนั่นก็คือเป็นหมู่ๆของน้องป๊อปปี้เนาะทุกคน
ครับสวัสดี
สบายดี อุ้ยตายแล้วสวยมากเลยอ่ะ
แม่น
สวัสดีทุกท่าน
เอ้า เมื่อกี้นี่คือโมเมนต์ผู้นี้จะใส่แปลงร่างมาที่บอเนี่ยถอด
เออเอาน้อง
ถอดหน้ากากออกมาเดี๋ยวนี้
น้องนาคือหน้าเป็นจั่งซี้รอบนี้นะ
อะเดะ
อ่ะชื่อหยังต้องถามน้องๆก่อนว่าน้องๆชื่อหยัง
น้องนางหายใจเลย
สบายดีน้องชื่อบี ชื่อบี้บ่ โดย
ครับ น้อง
ปีสามคือกันเบิดบ่นี่
อ่า เดี๋ยวสิให้อ้ายสายฝนเข้าไปเล่นนำ
อ่า
เออ
เออ
แยกออกหมดทุกคนหน้าตาคล้ายกันแฮงถ้าถ้าสมมติเป็นผู้หญิงก็น่าจะน่ารักแบบนี้
อะ ให้อ้ายสายฝนครับ เป็น เป็นตัวแทนในการถามข่าวถามคราวน้องเนาะ อ่า น้องอยู่แขวงใดเมืองใด แล้วก็จั่งมีความฝันจั่งใดจั่งได้เข้ามาเรียนทางพี้
อ๋อ
เออ ถาม ถามข่าว ขออนุญาต
โอเค ซื้ออย่างเกาะ
ชื่อบี้
ซื้อบีอยู่อยู่อยู่อันอยู่แขวงนี้เลยป่ะ
ครับ
โดยแม่น
อยู่แขวงนี้อยู่อยู่อยู่บ้านนี้
บ่อยู่บ้านนาโพไซ
บิ๊ก
บ้านนาโพไตขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์นี่แม่นบ่แม่นบ่อ๋อเมืองเมือง
เมืองโพนโฮง
เมืองพลโฮงแขวงเวียงจันทน์นะทุกคน อันนี้ก็คืออ่าเป็นหมู่ของอ่า
น้องป๊อบปี้
น้องป๊อปปี้เนาะทุกคน อ่า อันนั้นได้ชื่ออย่าง
เอ็ม
แฮมมี่ชื่อแฮมมี่
ครับ
อันนี้ก็อยู่อันโพนโฮงนี่หว่า
อ่
อ๋ออยู่โพนโฮงนี่เองเนาะทุกคนอันนี้เราจะถามอ่าถามถามอย่างตัวเอง
ถามความรู้สึกให้กำลังใจน้อง ตอนนี้น้องอยู่ในวัยเรียน
อ๋อ
เนาะความฝันของเด็กน้อยนักเรียนน่ะครับแต่ก็คือเราตั้งแต่สมัยเราเนาะเรามีความฝัน อยากรู้อยากรู้ความฝันว่าเป็นจั่งใดอยากเรียนในในอนาคตของชีวิตเป็นจั่งใด
อืม
ถามความรู้สึกของ
อืม
วัยเรียน
อะตุ่ม
อะ
เออถามเลย
อะเดี๋ยวอ้ายสิเป็น
อันนั้น
คนถามก็แล้วกันนะครับ ก็คือ อ่า ลินดา ถามน้องแหน่นี่ล่ะไปอยู่ใกล้ๆน้องแหน่
ฮะ อันอู้อยากถามน้อง
เออ
จั่งใดล่ะ อันอยู่คนละฝั่งตอนนี้น่ะ
อาๆ
อัน เอาเอาเสียงเอาบอกเออเอาประมาณนี้เนาะ
เอาเสียงเอาเสียงเอา
อันอยากถามน้องว่า อัน ถ้าว่าน้องอยากถามความฝันน้องเนาะ ถ้าว่าจบเลยน้องน้องอยากไปไปเฮ็ดหยังหั้นนะ
ครับ
ความฝันคืออยากเฮ็ดหยังมักหยัง
อืม
ค้นค้นพบตัวเองหรือยังเนี่ย
ครับ มันก็เป็นโอกาสดีเดะ
ว่ามักหยังแต่รู้
โอกาสดีที่ที่ที่ได้ถามสารทุกข์สุกดิบ
คือ คือบางคนน่ะนะเขาเรียนจบมาแล้วเขาบ่ได้เฮ็ดเวียกตามที่หน้าเวียกเฮ็ดเลย
แม่น
คือสายฝนนี่คือกันคือแบบ <clears throat> คือ อ่า ตอนเรียนตอนสายฝนยังน้อยนี่นะสายฝนนี่เป็นเป็นนักเรียนที่เรียนเก่ง อืมเอาตามตรงเลยแต่ปหนึ่งฮอดมเจ็ดนี่เป็นนักเรียนอ่า
อืม ครับ
อ่าเป็นนักเรียนที่ได้ที่หนึ่งที่สองพ่อแม่แบบว่าเออคาดหวังได้ว่า เออ ตัวเองเรียนเก่งแล้วต้องไปเรียนโรงเรียนที่ดีๆโรงเรียนที่อ่าโรงเรียนที่ใหญ่สินะแล้วก็ก็แม่นตามนั้นอีหลีเลย แต่ว่าแบบว่าสายฝนเรียนจบมเจ็ดแล้วได้ทุน ได้ทุนเฮ็ดได้ทุนอ่ามาเรียนอยู่อ่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติเรียนภาษาจีน ภาษาจีนนี่คือแบบพิชิตโปรไฟล์นะเนี่ยเออ
ครับ
แล้วก็เรียนประมาณสี่ปีจบปริญญาตรีแต่ว่าก็บ่ก็บ่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสภาษาจีนก็ถามว่าได้บ่ได้อยู่เท่ากับบ่ได้เลย แต่ก็พอได้ แต่ก็มันเป็นเวียกที่ใช้ใช้ผลแบบบ่มักว่าซี่ซะแบบมาเห็นมาเห็นอ่าอยู่มศแล้วเขาก็มีการถ่ายคลิปถ่ายหยังหั้นน่ะปกติแล้วจะมักแบบว่า การแสดงหลายกว่าแบบว่าถ้าเห็นก็เห็นคือเห็นสื่อสารมวลชนอะไรหยังประมาณนี้ แล้วก็บ่ได้บ่บ่ได้ทุนตัวนั้น แต่ว่าได้ทุนภาษาจีน แต่ว่าไม่เรียนภาษาจีน หลังจากหลังจากนั้นแล้วก็จบหั้นแล้วก็เรียนหั้นเรียนอยู่หั้นแล้วก็ถ่ายคลิปไปพร้อมกับ แต่ก่อนก็มีคลิปมันคืออะไรล่ะคือเคยเห็นบ่แต่เก่าเออเคยเห็นเคยเห็นอยู่แล้วก็ถ่ายคลิปไปแล้วก็ มันก็มีคนจ้าง มันก็มีชื่อเสียงขึ้นหน่อยนึงแล้วก็มีคนจ้างนั้นจ้างนี่แล้วก็เลย เออ เอามาทางด้านนี้เลยซะอะไรประมาณนี้ อืม
ครับ
คือความฝันนะนะก็ได้เฮ็ดตามที่ตัวเองมัก
บิ๊กบิ๊กติดไมค์ให้อ้ายแหน่ ติดติดติดให้อ้ายแหน่
แล้วก็มันก็มีรายได้หลายนำอันนี้คือเฮ็ดจบหยังก็
ติดสิ
เฮ็ดหยังก็แต่ตอนนี้
ไอที
เดี๋ยว
ไอทีแล้ว คิดไว้บ่ว่าเฮ็ดจบแล้วสิไปเฮ็ดหยัง
ก็คิดไว้
คิดไว้ว่าเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง
เรียนจบไปก็คิดไว้ว่าอยากเข้าบัญชีธนาคารประมาณนี้
บัญชีธนาคารอ๋อ
แล้วหน้าตาหุ่นหอยนี่ได้เลยได้นี่
ได้เลย
ครับ
ได้อยู่
อืม
อันนี้ที่ถามอยากให้ถามเพราะว่าหยังครับ เพราะว่า
เพราะว่าหยังจะเฮ็ด
เห็นเห็นเห็นน้องๆใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาเนาะในในเมื่ออ่าพี่สายฝนพี่ลินดาก็ผ่านจุดการเป็นนักเรียนมาแล้ว
แม่นๆ
ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับน้องอยู่ในวัยเรียนเนาะทุกคนน่ะเคยเคยผมยังจำได้ว่า ตอนคุณครูถามโตขึ้นอยากเป็นอะไรพวกผมรีบยกมือตอบเลยอยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหารแต่ก็
แต่ในวัยที่ 21 ปีเนี่ยประเทศไทยต้องเกณฑ์ทหาร
แม่น
แทบจะร้องไห้ครับ ไม่ได้อยากบ่อยากจับบ่อยากคัดเลือก
ตอนตอนยังน้อยเราก็คิดได้ว่า เออเราอยากเราอยากเป็นหั้นเป็นนี่เราอยากเป็นตำรวจเป็นทหารข้อยว่าแบบนั้นเป็นแบบนั้น
อา ใช่ๆๆใช่ครับ
แต่ว่าการบัดเราเรียนแท้ๆหรือว่าเรียนจบมาแท้ความคิดเรามันจะไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนครับ
แล้วเราจะค้นพบว่าสิ่งตัวเองมักว่า
ครับ ครับ
มักแบบใด อันนี้ก็ยังบ่รู้คือกันเลยว่าละเรื่องเธอเราสิอันสิเฮ็ดคือเราอันนั้น
ครับ
นั้นหรือบ่
แม่น
อืม
ถือว่าที่ที่ถามเนาะก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์เห็นน้องใส่ชุ
แม่นว่ามักบ่ที่
ใส่ชุดนักเรียนนักศึกษานี่แหละก็เลยถือโอกาสได้ถามเนาะ
จะไป แม่น
แสดงว่าน้องน้องนักเรียนต้องขออนุญาตในการบันทึกคลิปที่ใส่ชุดนักเรียนเพราะว่าน้องนักเรียนก็เลยนัดมากินข้าวเนาะอยากให้น้องเว้าความฝันให้ฟังจักหน่อยหนึ่งบ้านอยู่ไสก่อนนะ
อยู่นาโพไซ
นาโพธิ์ใต้แขวง
แขวงเวียงจันทน์
เวียงจันทน์เนาะ
เมืองโพนโฮง
เวียงโฮงเนาะ
เมืองนี้แหละเมืองนี้แหละ
อะเอาในนามของนักเรียนนักศึกษามีความรู้สึกจั่งใดที่ได้เข้ามาทำการเรียนการศึกษา ณ ตอนเนี้ยได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นจากก่อนเก่าบ่อะ
แม่น โดยก็ได้ความรู้หลายอย่างแล้วก็มาพบหมู่พบครูหลายคนแล้วก็เรียนอยู่นี่อาจารย์ก็สอน
ก็ดี ก็ดีก็ได้อืมก็เลิศเนาะ
ครับก็ได้เนาะ ครับครับ
โดย
การใช้ชีวิตแต่ละมื้ออะขออนุญาตแบบหนังครับอันนั้นเด้ออ่าแบบว่าค่อยเป็นคนสบายสบายสบายเพราะว่าแบบว่าการใช้ชีวิตแต่ละมื้อเนี่ยเป็นเป็นแนวใดแบบว่าเราไปเรียนไปนั่นไปนี่แบบยุ่งยากบ่หรือว่าแบบเขาเอิ้นว่าจั่งใดวะยุ่งยากแบบว่าเราไปเรียนแบบเรียนยากบ่เรียนสบายบ่หรือว่า มีความขัดสนอิหยังบ่แบบแต่ละมื้อหั้นน่ะปัญหาแต่ละมื้อหั้นน่ะ
อืม
เมื่อยบ่เรียนเมื่อยแบบหนักบ่
เมื่อย เมื่อยแม่น
หนัก
เพราะเขียนเกี่ยวกับโคดเกี่ยวกับหยังที่ว่ายากหลายก็ธรรมดา ยากแด่ง่ายแด่
แต่ว่ามันมันก็โอเคขึ้นเพราะว่าเพิ่นก็อยู่อันบ้านอยู่ใกล้ๆนี่แน่แม่นบ่
โดย
บ้านอยู่ใกล้นี่แต่ว่าต่างจากอ่าบ๊อบบี้บ๊อบบี้เนาะก็คือแบบว่า บ้านเพิ่นอยู่อ่าปากซันเพิ่นก็ยากแม่นบ่
อันนี้ป๊อปปี้
ป๊อปปี้โอ้ป๊อปปี้
อืม
บ๊อบบี้
บ้านเพิ่นก็อยู่ปากซันอะเพิ่นก็บ่ค่อยได้อ่ากลับบ้านเนาะทุกคนบ่ค่อยได้กลับบ้านเพิ่นก็คิดฮอดบ้านแน่แล้วก็มีความยุ่งยากหน่อยนึงแล้วก็ แต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่อยู่นี่ก็บ่บ่ปานใดอะนะทุกคน อืม
ครับ
เออก็ได้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องพี่สายฝนต่อเนาะ
อะฮะ
ถือว่าได้มาร่วมพาข้าวเนาะ
แน่มื้อนี้ก็
อะได้มีเมนูหลายอย่าง
มื้อนี้เราจะสั่งอะไรกันบ้างทุกคน
ขอบคุณ
เออ อ่ะ
เอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลินดาเลี้ยงมื้อนี้นะเออหนูเจ๊ใหญ่อยู่พูนอันนั้นบัญชีค่อย อืมบัญชีในการออกก่อน <laughs> มื้อนี้กินยังมื้อนี้ กินอะไรสิกินตำโอ้ยตำแซ่บเลยตำแซ่บตำแซ่บ
อืมห้ามไม่ติดใจใช่ไหม
กินอะไรล่ะ
โอเคหลายคน
ตอนนี้เราก็กำลังจะกินข้าวนะทุกคน
ดา ให้ให้มันจบ
เอากินโลสิอ่ายอย่างโกอืม
พอดีเลย
จบป๊อปปี้กันจบเลย
กุ้งบักใหญ่กุ้งบักใหญ่
อือหือปิ้งกุ้งขอเออบ่ปิ้งกุ้งเลย
อันนี้คือใหญ่
ก็เขาเขาเขามาอีกแล้วขอให้เขาพอปีนอีกก็ได้
ได้บ่าเนี่ย มีแต่ของโปรดๆของใส่ฝนเลยนี่เห็นบ่
แป๊บเดียว
อีกอีก
อืมอีกอีกอีกจักห้านาทีก็จบแล้วถ้าก็กิน
สิบนาทีอะ อ้าว
กล้องเล่นไหวนี่มันเป็นเวทีเนาะ
แล้วอีกสิบนาทีก็จบ
มันบ่งาม
มันจะพากันกิน
ว่าเจ้าว่าอีก
เจ้าไทยเจ้าไทยอันกล้องเล่นไหวบ่ไอ้
แม่นครับ
อ๋อของค่อย
อัน มันจะมี M Y Y M
ของค่อยอันไทยกล้องเล่นไหวแล้วมันคือหน้ายอหน้าหยัง
เอาพากันกินเลยนะ
ฉันแค่การเสียงและปิ้งบัวเลย
กินเลยกินเลยนะ
อันเราเป็นร้านร้านขายทะเลเนี่ย เอ้ยขายอาหารทะเลเนาะ
ซีฟู้ด
อืมบอแล้วเรามาเอ็ดอาหารอีก
เอากินกินกิน
เราขายตลาด
อินเสิร์ตให้ไอ้นะอืม
ส่งกินแซ่บตลาด
อ๋อสั่งมาอีกเด้อ
จะจ้างอันนึงเหรอ
เขาแก้วใครเนี่ยแก้วไอ้บ่บ่แมนบ่แมนตัวไหน
อืม
อ่ะกินไปกินสั่งอีกเขา
ก็สิเอาเดี๋ยวบ่
เวลาจอดกับพ่อร้านฉันหนึ่งกับพ่อร้าน
เธอจะอายไม่ได้นะ
อืมฟ้านี่
เธอจะมิดอยู่ไม่ได้ เธอต้องพูดนะเนี่ย
ล่ำ
ลำเสมอ
ภาษาขมุ
ค่อยเป็นได้ภาษากะมุนะ
สบายเร่อมายงใจแฮม
สมัยเราเอียงมาแต่มันจุมกุน
เรยจุมก้น
อืม
ไม่รู้เนี่ย
สบายดีทุกคนเนาะ
โอ้ก็หูอยู่ดอกว่าเคยมีแฟน
โอ้ยไปเลยสิค่อยได้ค่อยได้อยู่
ว่าฉันบ่เคยมีแฟนนั่นก็บ่ได้ดอก
โอ้โหก็ได้ค่อยก็นั้นนั้นอยู่
แล้วมันบ่ได้
บอตอนสมัยเฮียนน่ะนะค่อยอันนั้นเฮียนมีหมู่อันเฮียนน้ำกัน ก็เลยฮู้ภาษากะมุ
ครับเอาครับลินดาครับโอ้
ลองขอลอง
จานโคตรเลยวะ
มาพี่น้องครับมากินข้าวน้ำกัน
อืม อ้าวคือบ่กินเหล้า
อืม
บ่กินเหล้าบ่
กินไม่ได้ครับบ่บ่บ่กินเพีย
อ๋อสุรานารีบริสุทธิ์เนาะ
สุราเมธีเด้
สุราเมธี
แซ่บบ่
เมธีก็คือแบบโดนๆเทื่อ
มาพี่น้องครับ
แอด
เขาก็บ่ได้ห้ามเลย
อี
ครับผม
ปกติกินแต่ปิ้งกบปิ้งเขียดนะทุกคน
อืมแม่มแม่ม
อืม
อันนั้น
แม่เออแต่อายอย่างโกะอุ้ยเจะก็ร่อย
บ่อายเลยนะ
มาอยู่ในสนะเออเอาเลยอากินไหมอันนั้นคือไอเอนะทุกคนกำลังเคยไปกำลังไปจีบสาวอยู่เนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตกินก่อนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้กะหมดจบเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะผมขออนุญาตกินก่อนเดี๋ยวจะกินแล้วไหมจะเบิ่งให้ยัง
แล้วสิไปเจอกันอยู่ไสอีกวันนี้คะ
เอาก็ถ้าก็คลิปต่อไปตัว